สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ พามาเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ พระอารามหลวงชั้นตรีนะคะ ชนิดสามัญค่ะ มีพระเจดีย์ใหญ่ เชื่อกันว่าสร้างในสมัยพระนเรศวร วัดชัยมงคล อยู่ด้วยกันยังแล้วก็ยังมีพระนอนสร้างสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ เป็นสถานที่ประดิษฐานเจดีย์ชัยมงคล อนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระนเรศวรมหาราชนะคะ นิกายเถรวาทค่ะ อายุกว่าหกร้อยปีแล้วนะคะ สร้างสมัยพระเจ้าอู่ทองพระรามาธิบดีที่หนึ่งค่ะ พระองค์ตอนสถาปนากรุงศรีมาได้สามปีแล้วนะคะ ตามคำกล่าวมาว่าขอพรมาก การงาน การเงินสุขภาพ ความรักนะคะ จะมาขอพรได้เลยค่ะ ตอนนี้เรามาไหว้ข้างหน้าก่อนนะคะ นี่คือองค์ข้างหน้าค่ะพระปรางนะคะของวัด สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ สวย พระปรางสวยค่ะ แล้วเราก็จะเดินเข้าไปนะคะ ตอนนี้เราจะเดินเข้าไปที่พระปรางนะคะ ซึ่งก็ต้องผ่านต้นไม้มากมายเลยค่ะ นี่ค่ะ เดินเข้าไปข้างในนะคะ เห็นไหมคะ พระปรางสวยงามมากเลย ใหญ่มาก ค่ะ สวยอะ แล้วนี่ก็จะเป็นพระที่พระปรางนะคะ หลวงพ่อช่างงามจริงๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อรอบๆ รอบๆพระปรางนะคะ มีรอบเลย ไม่มีเว้นเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยชาวต่างประเทศก็มาเดินดูค่ะ สวยนะคะ เยอะจริงๆเลยค่ะ พระพุทธรูปที่อยู่ข้างๆกับพระปรางนะคะ งามมากๆ ถ้ามาเที่ยวก็มานะคะ สวยค่ะ นี่ข้างหลังนะคะ ยังมีกว้างอีกค่ะ แต่แบบว่าเราก็ถ่ายมาไม่หมดค่ะ ถ้าจะมาดูก็มาดูเองได้เลยนะคะ บางทีก็ถ่ายให้ดูไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่อะค่ะ ซึ่งสามารถขึ้นไปบนพระปรางได้นะคะ นี่จะเป็นพระนอนนะคะ สวยอยู่ค่ะ งาม พระนอนที่ไหนก็งามทุกองค์เลยค่ะ แต่นี่อยู่กลางแจ้งนะคะ ไม่มีอาคารค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้ก็คงจะเป็นอาคารละค่ะ แต่ก็คงจะพังหมดแล้ว เห็นเสาโดเดอยู่ไหมคะ เห็นเสาสองเสาอยู่ข้างหลังค่ะ อาจจะเป็นอาคารแล้วก็พังไปแล้ว เขาก็เลยรื้อออกหรือเปล่าคะ <sighs> พอพระองค์ไม่มีอาคารก็จะไม่ค่อยงาม หน้าตารูปร่างก็จะมีดำบ้างอะค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เสายังคาอยู่เลย เราอยากจะทนุบำรุงจังเลยค่ะ แต่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยค่ะ สวยค่ะ มองไกลๆแล้วงามมากเลย นี่เราก็แวะมาทานข้าวกันนะคะ เป็นไข่เจียว ห่อหมก แกงหน่อไม้ ปูไข่ แล้วก็คะน้าหมูกรอบค่ะ ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ นี่หน่อไม้ปูไข่ค่ะ และนี่ก็คะน้าหมูกรอบห่อหมก แล้วก็เดี๋ยวจะมีข้าวผัดปูอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวข้าวผัดปูมาค่ะ นี่เพื่อนๆที่มานั่งทานกันนะคะ รุ่นน้องค่ะ นี่ข้าวผัดปูมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จก็กลับบ้านกันนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ น้องๆก็จะไปรับลูกนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยนะคะ